กอล์ฟก็เป็น เป็นที่พึ่งได้ เป็นเครื่องอยู่ อะไรอะไรทำด้วยความสนุกทำด้วยความพอใจอันนั้นเป็นเครื่องอยู่ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสว่าที่พึ่งของใจมีอยู่มาก แต่ที่พึ่งของใจนั้นๆจะมาเทียบ คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งคุณพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่ได้ที่พึ่งนั้นๆไม่สามารถที่จะทำให้พ้นจากทุกข์ได้ที่พึ่งคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ สามารถที่จะทำให้พ้นจาก ทุกข์ได้ เราเรา รับกันอยู่เสมอ รับเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งคุณพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บางทีรับวันหนึ่งตั้งหลายครั้งถ้าหากว่ามีการบุญบ่อยๆ แต่ส่วนมาก คิดว่าเป็นพิธีการของการรับศีล ถ้าหากว่าคิดว่าการรับ สรณะ ทั้งสามเป็นที่พึ่ง ก็ต้องคิดว่าการรับศีลก็เป็นพิธีการ รับ พระไตรสรณาคม เป็นพิธีการรับศีลก็เป็นพิธีการ เริ่มต้นของการ บุญการกุศล จะว่าเริ่มต้นของพิธีการ ในทางพระศาสนา จะใช้คำพูดอย่างนี้ไม่ผิด รับพระไตรสรณาคมก็เป็นพิธีการ รับศีลก็เป็นพิธีการ การกระทำเกี่ยวด้วย กิจการกิจกรรมพระศาสนาก็เป็นพิธีการ พระศาสนา จะเกิดเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ปฏิบัติ พระศาสนาเพียงแต่พิธีการจะเกิดขึ้น ไม่สมบูรณ์ เกิดขึ้นไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เกิดขึ้นไม่เต็มที่ ถ้าหากว่าจะให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เอาพิธีการนั้นเป็นข้อปฏิบัติ พิธีการ การรับพระไตรสรณาคม เอาพิธีการการรับพระไตรสรณาคมนั้นเป็นข้อปฏิบัติ คือมีการกระทำในใจให้แน่วแน่ รับคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ทำใจให้แน่วแน่ ในคุณพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งแก่เราได้จริง ที่พึ่งของใจเราได้จริง รับเอา คุณพระธรรมเป็นที่พึ่ง ก็ทำใจให้แน่วแน่ว่าคุณของพระธรรม เป็นที่พึ่งแก่ใจเราได้จริง ละรับคุณพระสงฆ์ ก็ทำความแน่วแน่ ว่าคุณพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแก่ใจของเราได้จริง นี่เอาพิธีการนั้นมาเป็นข้อปฏิบัติ เอาพิธีการนั้นมาทำ จิตทำใจของเรา ให้แน่วแน่ให้เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้า ให้เข้าถึงคุณพระธรรมให้เข้าถึงคุณพระสงฆ์ หรือน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าน้อมเอาคุณพระธรรมน้อมเอาคุณพระสงฆ์ มาใส่ใจของเรา น้อมเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจของเรา แล้วคุณพระพุทธเจ้าจะเป็นที่พึ่งได้จริง คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จะเป็นที่พึ่งแก่ใจของเราได้จริง ผู้ที่เข้าถึง คุณพระพุทธเจ้า ผู้นั้น จิตนั้น เป็นจิตใจที่ไม่ตกต่ำ จิตที่เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้า จิตนั้นจะไม่ตกต่ำ จะไม่ตกไปในอบายภูมิทั้งสี่ อบายภูมิทั้งสี่ก็ จากโลกนี้ไปไม่มีโอกาสที่จะไปเป็นเปรต จากโลกนี้ไปไม่ ปฏิเสธ การไปตกนรกไม่มี การที่จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีอสุรกายก็ไม่มี เรียกว่า จิตใจสูงสูงด้วยอำนาจของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์ เพราะจิตของเราอยู่กับ ธรรมชาติที่สูง พระพุทธคุณพระพุทธเจ้าเป็นธรรมชาติสูงสุด คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นธรรมชาติสูงสุดจิตของเรา อยู่กับธรรมชาติที่สูงสุดนั้น จิตของเราก็พ้นจากระดับต่ำ นรกเปรตปฏิเสธ ไม่มีไม่ต้องไป อยู่ในสภาพนั้นนั้นอีกตลอดกาล และจิตที่ เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้น จะเป็นจิตที่ มีแต่ที่จะพัฒนาตัวเอง ให้เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นแนบแน่น ยิ่งขึ้นเป็นลำยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งถึงกว่า องค์พระพุทธเจ้า จนกระทั่งถึงองค์พระพุทธเจ้า ปรากฏเป็นพุทโธขึ้นในจิตในใจ ปรากฏเป็นธัมโมขึ้นในจิตในใจ ปรากฏเป็นสังโฆขึ้นมาในจิตในใจ ท่านจึงว่าพ้นจากทุกข์ด้วยประการทั้งปวง ทุกข์ไม่มี ในเมื่อจิตเป็นพุทโธขึ้นมา จิตเป็นธัมโมขึ้นมาจิตเป็นสังโฆขึ้นมา ทุกทุกอย่างไม่มีในจิตดวงที่เป็นพุทโธธัมโมสังโฆนั้น จึงว่าที่พึ่งอื่นๆมีอยู่มาก ต้นไม้ก็เป็นที่พึ่งได้ บางทีก็ไปกราบไปไหว้ไปบูชาต้นไม้กัน ภูเขา ก็เป็นที่พึ่งได้เจ้าเขานั่นเจ้าเขานี่ ไปกราบไปไหว้ไปเซ่นไปสวงไปบูชา ไปบะไปบน พระพุทธเจ้าท่านว่า ท่านทรงตรัสว่าที่พึ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ไม่เป็นที่พึ่งอันแท้จริง ไม่เป็นที่พึ่งที่ถูกต้องได้ เหมือนกับยารักษาโรค ถ้าหากว่าเป็นยาก็เป็นยาทา แก้คันไปเท่านั้นเอง ไม่เหมือนกับยาที่ รักษาแต่สมุฏฐานสมุฏฐานของโรค โรคใจทั้งหมด เกิดจากอะไร ยาที่จะรักษาโรคใจก็ต้องรักษาสมุฏรักษาสมุฏฐานของโรคใจนั้น ใจจึงมีโอกาสที่จะหายจากโรค ถ้าหากว่าจะเอาแต่ ยารากไม้ฝนฝนมาย้อมมาทา มันก็เพียงแต่ บรรเทาความคันไปเล็กน้อยเท่านั้น โอกาสที่จะหาหายจากโรค อย่างสมบูรณ์ไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ เป็นประโยชน์แก่โลก อย่างสูงสุด ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นประโยชน์แก่โลกอย่างสูงสุด พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าก็เป็นประโยชน์แก่โลก อย่างสูงสุดเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าทรงเป็นประโยชน์แก่โลก พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่นำแสงสว่าง ชี้ทาง ถูกทางไม่ถูกทาง ควรทางไม่ควร ชี้จนกระทั่งทางนรกชี้จนกระทั่งทางสวรรค์ ผู้ที่จะชี้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่มี มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นพระองค์เดียว เป็นผู้ที่ชี้ทางนรก ชี้ทางสวรรค์ ชี้ทางพระนิพพาน ชี้อย่างถูกต้องแม่นยำ เพราะพระพุทธเจ้าท่านเห็นนรก พระพุทธเจ้าท่านเห็นสวรรค์ พระพุทธเจ้าท่านเห็นพระนิพพาน พระพุทธเจ้าท่านเห็นทางไปนรก อย่างแจ่มแจ้ง พระพุทธเจ้าเห็นทางไปสวรรค์อย่างแจ้งชัด พระพุทธเจ้าเห็นพระนิพพานประจักษ์ ในจิตในใจ แล้วจะไปชี้ทางผิดได้อย่างไร จึงว่าไม่มีใคร สามารถที่จะชี้ทางนรกชี้ทางสวรรค์ชี้ทางมรรคผาน ให้ ถูกต้องแม่นยำเท่าองค์พระพุทธเจ้าไม่มี จึงว่าพระพุทธเจ้าจึงเป็นประโยชน์แก่โลกอย่างสูงสุด พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นนรกมีจริง แล้วการกระทำที่จะไปสู่จุดความเป็นนรกนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงรู้ทรงเห็น และพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสห้าม ไม่ให้ไปทำอย่างนั้นไม่ให้เดินไปทางนั้น อย่าอย่าอย่าไปเดินนะอันตราย แต่คนเรามันดื้อมันชอบลองของ ความดื้อของคนชอบลองของก็ชอบเจ็บตัว เป็นอย่างนั้น ไม่สนใจ ไม่เชื่อ พระพุทธเจ้าอย่างสนิทใจ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง อดที่จะลองของอดที่จะดื้อคะนองไม่ได้ จะลองของจะนี่หรือว่าจะคะนองในเมื่อมีการกระทำไปแล้ว เป็นการเดินทางไปสู่นรกทั้งนั้น จึงว่าเล็กๆน้อยๆอย่าพากันประมาท ความชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า การเดินทางไปนรกหันหลังใส่มันเลยปฏิเสธ อย่าเพียงแต่ว่า ทดลองเดินไปดูสักหน่อยหน้ามันเป็นยังไง อย่าประมาท เดี๋ยวมันเกิดตกขึ้นมาจริงๆแล้วมันถอนตัวยาก การเดินทางไป สู่นรกก็คือการกระทำของเราเรานี้ละ ที่มันไม่ชอบธรรมการกระทำของเราเราที่ไม่ชอบธรรมนั้นจะทำด้วยความชอบใจก็ช่าง แต่ก็เป็นการเดินทางไปสู่นรกนั่นเอง ธรรมชาติความเป็นธรรมไม่เป็นธรรม ไม่ขึ้นอยู่กับความชอบใจไม่ชอบใจของเรา ธรรมชาติเป็นธรรมเป็นธรรมโดยธรรมชาติ ธรรมชาติไม่เป็นธรรมไม่ชอบธรรมก็ ไม่เป็นธรรมไม่ชอบธรรมโดยธรรมชาติ ใครจะทำโดยชอบใจไม่ชอบใจ ในเมื่อมีการกระทำที่ไม่ชอบธรรมเป็นการเดินทางไปสู่นรกทั้งนั้น นรกมีจริง ใครอย่าท้าทายเพื่อใครอย่าไปทดลอง ใครอย่าไปลองของ การลองของเป็นเรื่องของความประมาท ทางไปสู่สวรรค์พระพุทธเจ้าก็เห็นชัด โลกธาตุทั้งหมดจะเป็นโลกสวรรค์จะเป็นโลกนรกจะเป็นโลกสัพพนิพพานไม่ โลกใดๆพระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นแจ้งประจักษ์ ทางไปสู่โลกนั้นๆพระพุทธเจ้าก็รู้ทรงรู้ทรงเห็น ก็ทรงบอกเอาไว้ทรงสอนเอาไว้ทางนี้ทางนี้พากันไปนะ ทางนี้ละไปแล้วมันมีความสุข ไปแล้วจะพบความสุข มีความสุขเป็นจุดหมายปลายทาง ให้พากันไปเดินให้พากันเดินไปในทางที่ถูกต้องชอบธรรมยุติธรรม โดยธรรมชาติ ถูกต้องชอบธรรมไม่ใช่ว่าหมายความว่าชอบใจฉัน ชอบใจฉันถูกใจฉันอันนั้นคือความชอบธรรมอย่างนี้ไม่ยุติธรรมเพราะชอบใจของเราบางทีไม่ชอบใจของคนอื่น มันไม่ยุติธรรม สิ่งที่เป็นธรรมนั้นใครจะชอบใจหรือไม่ชอบใจธรรมชาติเป็นธรรมก็เป็นธรรมอย่างนั้น ธรรมชาติที่ไม่เป็นธรรมก็ไม่เป็นธรรมอย่างนั้น อันนี้เป็นธรรมไม่เป็นธรรมโดยธรรมชาติ พระพุทธเจ้าท่านทรงชี้ให้เดินทางไปสวรรค์ไปทางนี้เถอะ ให้พากันไปทางนี้นะ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประกาศ พระธรรมเทศนา ห้ามไปนรกกั้น ห้ามเดินทางไปนรกให้พากันเดินทางไปสวรรค์และพากันมุ่งมั่นไปถึงพระนิพพานจุดหมายปลายทาง แห่งบรมสุข เดินไปทางสวรรค์นี้ถ้าหากว่ามันไม่ถึงพระนิพพานบรมสุขตกค้างอยู่สวรรค์ก็ยังดี การกระทำทางกายการกระทำทางคำพูดการกระทำทางความคิดในจิตในใจของเรา พยายามให้ถูกต้องตามหลักธรรมะ พยายามให้ถูกต้อง ตามหลักถูกต้องชอบธรรม ถ้าหากว่าจะเผลอออกมาในลักษณะเป็นความคิดไม่ถูกต้องชอบธรรมเราต้อง ปฏิเสธทันที เราต้องแก้ความคิดของเราในขณะนั้นทันที เรียกว่าเราไม่ยอมก้าวไปแม้แต่ก้าวก้าวเดียวจะก้าวไปทำไมก้าวไปไกลในก้าวไปก้าวไปนรกอ่ะ ทางไปสวรรค์ไปทางนี้ หันหลังไปนรกหันหลังใส่ทางไปนรกหันหน้าไปในทางสวรรค์ หันหน้าไปทางสวรรค์อย่างไม่ ถอยหลัง อย่างไม่เลิกละรีบก้าวรีบเดินด้วยข้อปฏิบัติ มีโอกาสที่จะถึง พระนิพพานพระนิพพานอันเป็นสถานที่จุดหมายปลายทางในทางธรรมคำสอนในทางพระศาสนาของพระพุทธเจ้า ทางไปนรกใจของเราก็ชอบเดิน เราสังเกตใจของเรานี่ ถ้าหากว่าใจของเราชอบเดินเราก็ต้อง เราจะประมาทไม่ได้ จะต้องรีบระมัดระวังความคิดในทางที่หันหน้าเดินไปทางหันหน้าเดินไปทางนรกอันนั้นเราต้องระมัดระวัง ระมัดระวังความคิดของเรานี่ ด้วยการบริกรรมภาวนาไว้ก็ได้ใจของเราที่มันแล่นไปนรกเพราะไม่มีหลัก แล่นไปนรกบางทียังไม่ทันถึงนะแต่มันก็แล่นไป ที่มันชอบแล่นไป ก็เพราะใจไม่มีหลักนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านก็สอนให้มีหลักหลักในที่นี้ก็คือ คุณพระพุทธเจ้า หลักในที่นี้ก็หมายถึงคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้ยึดหลักคุณทั้งสามประการนี้ จะเอาหลักทั้งสามประการนี้มาบริกรรม เป็นการบำเพ็ญจิตภาวนาก็ยิ่งดี พุทโธก็เป็นพระคุณของพระพุทธเจ้า อานลักษณะหนึ่งหรืออาการหนึ่ง พุทโธก็เป็นลักษณะของพระพุทธเจ้าเป็นพระคุณของพระพุทธเจ้า ให้เราเอาบริ ให้เราเอาพุทโธนี้ล่ะ มาเป็นหลักจิตหลักใจไม่ให้ใจของเราแล่นไปหานรก ภาวนาพุทโธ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 ให้อยู่กับพุทโธจริงๆมันจะคิดไปไหน ในเมื่อเราไม่ให้คิดไปไหนให้อยู่กับพุทโธมันจะคิดไปได้ยังไง ให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ให้อยู่กับพุทโธนี้ ใจของเราก็ไม่มีโอกาสที่จะคิดไปนอกลู่นอกทางซึ่งเป็นทางที่จะ ซึ่งเป็นทางไปนรก บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธอันนี้เป็นการเดินทาง ไปสู่สวรรค์ด้วย คำว่านัตถิสันติปรามังสุขังความสงบเป็นสุขอย่างยิ่งเรามีโอกาสที่จะเจอ เจอด้วยวิธีการ บริกรรมพุทโธเป็นจิตภาวนานี้ ในเมื่อจิตแนบแน่น จิตมีความสงบจิตก็เริ่มเบาจิตก็เริ่มสว่าง จิตก็เริ่มใสจิตก็เริ่มมีความสุข จิตก็เริ่มสบายขึ้นมานี่ เพราะ ใจของเราไม่ไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องใดๆที่มันกวนจิตกวนใจ ใจของเราธรรมชาติเขาสบายธรรมชาติเขาสว่างธรรมชาติเขาสงบอยู่ ธรรมชาติเขาสว่างอยู่ แต่ทีนี้ใจของเราไม่มีหลัก แล่นไปคลุกที่ฝุ่นคลุกที่โคลนที่ตม ที่ใจของเราไม่อยู่ไม่อยู่นั่นละคือการแล่นแล่นไปคลุกฝุ่นละ คลุกตมละ ให้ใจของเราอยู่กับที่อยู่กับที่อยู่กับที่ ใจของเราไม่ไปเกลือกกลั้วโคลนตม ใจก็มีการพัฒนาตัวเองเข้าถึงความใสความ สว่างความสงบขึ้นมา แล้วความสุขก็เกิดขึ้น นี่ทางไปสวรรค์ไปทางนี้ ทางทางไปสู่สุคติไปทางนี้ ทางไปพระนิพพานก็ไปทางนี้เหมือนกัน ในเมื่อจิตของเราสว่าง จิตของเราสงบจิตของเราใส เรามองเห็นจิตเห็นใจของเราชัด มองเห็นจิตเห็นใจของเราชัด จิตของเรายังมีความด่างความไม่สะอาดเป็นจุดเป็นจุด เราก็ สังเกตดูว่าที่มันมีเป็นจุดไม่สะอาดจุดไม่สะอาดนี้มันจุดอะไร ในเมื่อเราสังเกตเราก็อ่านออกว่าอันนั้นอันนั้น เราก็หาอุบายวิธีการที่จะแก้ด้วยด้วย ด้วยปัญญาด้วยสติด้วยปัญญา ในเมื่อเราแก้เหตุที่ทำให้จุดมันเกิดด่างเกิดพร้อยแก้เหตุที่จุดทำให้เกิดใจจุดด่างพร้อยแก้เหตุอันนั้นความด่างความพร้อยในใจสลายไปทันที สลายไปเป็นจุดเป็นจุดสลายไปเป็นขั้นเป็นตอนในที่สุดจิตของเราก็ไม่มีจุดด่างจุดพร้อย จิตก็กลายเป็นจิตที่สว่างจิตที่ใสจิตที่สะอาดจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเพราะไม่มีจุดด่างพร้อยในจิตเนี่ย เพราะการเดินทางไป เดินทางไปทางสวรรค์ และทะลุเป้าหมายจนกระทั่งถึงพระนิพพานก็ได้ เรื่องสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านทรงรู้ทรงเห็นทะลุปุโปง ไม่ลูบคลำไม่ลังเล ทำไมจึงไม่ลูบคลำไม่ลังเลสงสัยเล่าเพราะพระพุทธเจ้า ทะลุแล้วไปถึงแล้ว แล้วจะไปลูบคลำลังเลสงสัยอะไร จึงว่าคุณพระพุทธเจ้าจึงเป็นที่พึ่งได้จริง คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จึงเป็นที่พึ่งได้จริง เราไม่เราจะสะดวกในการบริกรรมภาวนาว่าธัมโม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 ก็ได้ ธัมโมถ้าก็หมายถึงธรรมชาติที่บริสุทธิ์ จิตใจของพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์แล้ว จิตดวงนั้นกลายเป็นพระธรรมขึ้นทั้งดวงเป็นพระธรรมที่บริสุทธิ์ก็คือจิตของพระพุทธเจ้าที่หมดจด เป็นดวงพุทโธนั้นคือดวงธรรม ดวงธรรมดวงนี้เป็นดวง เป็นเป็นดวงที่สะอาดบริสุทธิ์ จิตที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านั่นละเป็นดวงธรรมที่บริสุทธิ์ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงตรัสธรรมเทศนาออกมา ออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์ออกมาจากดวงธรรมที่บริสุทธิ์ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นจึงเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ กล่าวออกจากจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วจะไม่บริสุทธิ์ได้อย่างไร ผู้ใดมีโอกาสได้สดับผู้ใดมีโอกาสได้สดับผู้ใดมีโอกาสได้สดับก็มีโอกาสรู้ชัดรู้แจ้ง ตามความจริงได้ในขณะนั้นเพราะพระพุทธเจ้าเอาของจริงที่ทรงรู้ทรงเห็นจริงเอามาพูด อย่างที่เรียกว่าไม่มีเงื่อนงำไม่มีการดลกันเดา พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าได้สดับก็ปรากฏว่า รู้แจ้งในธรรมรู้แจ้งในธรรมขึ้นเป็นลำดับลำดับคำว่ารู้แจ้งในธรรมก็คือรู้แจ้งในจิตที่ของพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง รู้แจ้งขั้นต้นหมายถึงว่าพระโสดารู้แจ้งขั้นต่อไปหมายถึงพระอนาคารู้แจ้งขั้นต่อที่สุดท้ายหมายถึงพระอรหันต์นี่ รู้แจ้งเป็นลำดับลำดับลำดับรู้แจ้งจิตในเมื่อจิตสะอาด บริสุทธิ์จิตนั้นก็กลายเป็นดวงธรรมที่สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมา จึงว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็อันเดียวกันนั่นเองต่างกันแต่คำพูดต่างกันแต่อาการกิริยา กิริยาอาการขั้นเบื้องต้นและเบื้องปลาย ให้เอาธรรมชาติที่ประเสริฐสุดนี้มาเป็นหลักจิตหลักใจ อย่าพากันไปตะคุบอันนั้นอันนี้บางที เจ้าพ่อใครอะไรเจ้าพ่อภูเขาโน้น เจ้าพ่อเขาโน้น เจ้าพ่อถ้ำโน้นเจ้าพ่อในศาลเจ้าตรงโน้นเจ้าพ่อในศาลเจ้ากรุงเทพก็เยอะ คนกรุงเทพเป็นศูนย์การศึกษา ระดับ อ่า ปัญญาชนแต่ ศาลเจ้าแต่ละศาลเจ้าล่ะมีแต่ดอกไม้เอาไปบูชา ลักษณะใครลักษณะใครๆก็ว่า คนว่างจาก ว่างจากจิตใจว่างจากพระศาสนา ว่างจากพุทโธว่างจากธัมโมว่างจากสังโฆจิตใจไม่มีพุทโธเป็นที่พึ่งจิตใจไม่มีธัมโมเป็นที่พึ่งจิตใจไม่มีสังโฆเป็นที่พึ่ง จึงเอาศาลเจ้าพ่อคอลอแคแลเป็นที่พึ่งของตน ไม่เลือกบ้านนอกไม่เลือกในเมืองไม่เลือกเมืองใหญ่ไม่เลือกเมืองน้อยถ้าหากว่าจิตไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่พึ่งแล้วจิตต้องตะเกียกตะกายหาที่พึ่งทั้งนั้นเพราะจิตมัน ไม่มีหลัก เราเราก็ รีบภาวนาพุทโธกันเข้า ให้จิตของเราเข้าถึงพุทโธได้พุทโธเป็นหลักแน่นหนามั่นคงแล้วสิ่งเหล่านั้นเราจะปฏิเสธ อย่างไม่รูปคำลังเสตลอดลงรูปรูปลังรูปคำลังลังเลสงสัยตลอดกาล จะการไหนก็ช่าง การพศนี้การพศหน้าการชาติหน้าชาติหน้าต่อไปก็ช่างจะไม่รูปคำลังเลสงสัย เพราะอะไร เพราะเราชัดแล้วที่พึ่งอันแท้จริงมีเท่านี้ อันนั้นมันเรื่องของ มันเรื่องของไอ้ คนไม่มีเหตุผล